น่าจะเป็นเลขห้า
เลขที่สามกำลังจะโผล่ครับผม ชัดเลยครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับผมเป็นยังไงนะมีคนมาเข้าฝันเหรอ
ใช่ครับ มันมีขอให้มาขอโชคขอลาภครับ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้น
หลังจากนั้นได้มาจุดธูปจุดเทียนตรงเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ได้เห็นเลขศูนย์หกครับผม
ครับศูนย์หก
ครับ พอเช้าขึ้นมาเลขหกหายครับ
โอ
เห็นเห็นได้เลขศูนย์ครับ
้ ครับผม วันนี้นะครับมาดูต้นมะพร้าวประหลาดนะครับ ที่มีลักษณะแตกหน่อแตกใบนะครับ แตกกิ่งคล้ายๆกับพญานาคหรือเปล่าฮะก็จินตนาการเอานะฮะว่ามีรูปร่างที่ประหลาดประหลาดในความเชื่อยังไงนะฮะมองเห็นเลขกันหรือเปล่าครับ มีเลขอะไรบ้างก็ลองดูดีๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาธูปเสี่ยงทายนะครับ มาจุดนะครับ เพื่อเป็นการขอโชคขอลาภนะครับ ตามความเชื่อนะครับผมนี่ฮะก็มีลักษณะที่หงิกงอนะฮะชาวบ้านก็ยังมีความเชื่อกันอยู่นะครับว่า
นอนได้ยินแต่เสียงห่านแล้ว
นี่ฮะ
เสียงห่านด้วยเจ้านานี่หนึ่งเก้าสามสองเนาะ
อืม
มันผิดเลขเก้ากับเลขเจ็ดเอง มันเขาออกสามเจ็ดสอง
นะครับ เอาลองเอาธูปเสี่ยงทายนะครับ มาจุดขอโชคขอลาภกับต้นนะฮะต้นมะพร้าวที่ชาวบ้านในละแวกนะครับ เชื่อว่าเป็นองค์พ่อปู่พญานาคนะครับ สิงสถิตอยู่กับต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูเลขกันครับว่าจะมีเลขอะไรนะครับโผล่ออกมาจากธูปนะครับผม เลขหนึ่งมาแล้วนะครับ เลขธูปนะครับ เลขแรกคือเลขหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกสองเลขว่าจะเป็นเลขอะไรนะฮะเลขที่สามกำลังจะโผล่นะครับ เลขที่สองมาแล้วศูนย์เลขที่หนึ่งคือหนึ่งหนึ่งศูนย์เลขสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรฮะ
น่าจะเป็นเลขห้า
เลขที่สามกำลังจะโผล่ครับผม เป็นเลขอะไร เดี๋ยวมาดูฮะน่าจะห้า ชัดเลยครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับผม โอ้หนึ่งศูนย์ห้า ลำตัวนะครับเป็นเลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับผมจากต้นมะพร้าวนะครับหลังจากที่มีหนุ่มใหญ่นะครับเข้าฝันนะครับแปลกเป็นผู้ชายนะฮะ มาบอกให้มาขอโชคขอลาภนะครับกับต้นมะพร้าวพญานาคนะครับผม ครับ
ผมมาจุดธูปจุดเทียนคนเดียว เห็นเลขหกศูนย์ศูนย์หกครับเอ๊ะเอ๊ะเลขหกศูนย์ครับ
ครับผม
ครับแต่พอเช้ามาเห็นหายเลขหกครับเนี่ยเห็นแต่เลขศูนย์ครับ
อ๋อหกศูนย์ใช่ไหมฮะ
ครับผม ผมจะเห็นเลขหกศูนย์ถ้าอ่านทางนี้ก็จะเป็นศูนย์หกครับ
อืม
พอเช้ามา เลขหกหายครับเนี่ย
ครับผม
จะเห็นแต่เลขศูนย์ครับเนี่ย
ครับผม
ครับ
อืม
ครับมาจุดธูปวันนี้เป็นหนึ่งศูนย์ห้าครับ
อ๋อพี่สงสัยไหมว่าที่เลขหกหายเกิดจากเขาอาจจะให้ลดเป็นศูนย์ห้าหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
น่าน่าจะเป็นไปได้ครับความน่าจะเป็นนะครับ
อ๋อ ครับผมก็อันนี้ก็ได้หนึ่งศูนย์ห้าสามตัวเนาะวันนี้เนาะ
ครับวันนี้หนึ่งศูนย์ห้าครับ
ก็จะตามศูนย์หกด้วยเนาะเลขเก่านะ
ครับผม
เป็นยังไงนะมีคนมาเข้าฝันเหรอ
ใช่ครับ มันมีขอให้มาขอโชคขอลาภครับ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้น
หลังจากนั้นได้มาจุดธูปจุดเทียนตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ได้เห็นเลขศูนย์หกครับผม
ครับศูนย์หก
ครับพอเช้าขึ้นมาเลขหกหายครับ เห็นเห็นได้เลขศูนย์ครับ
อ๋อ ครับผม
แต่พอวันนี้ได้มาจุดธูปใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ เห็นเห็นเห็นเป็นเลขหนึ่งศูนย์ห้าครับผม
อ๋อก็เลยมีความเชื่อเนาะว่าต้องได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับผมก็ก็แล้วแต่ ความความคิดส่วนบุคคลนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับผม
เลขที่พี่จะซื้อคือเลขอะไรนะ
ตอนแรกก็ จะซื้อศูนย์หกครับศูนย์หกหกศูนย์ครับ
อืม ครับแต่วันนี้ล่ะ
แต่วันนี้ก็ก็จะเอาตามเลขนี้ด้วยครับ
อ๋อเป็นเลขเป็นเลขอะไรฮะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าครับ
หนึ่งศูนย์ห้า
ครับ เลขตามธูปนะครับ
โอ้ ครับผมโอเคครับ